สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำแอปดูซีรีส์นะครับ ก่อนอื่นถ้าใครยังไม่ได้ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เป็นแอปสำหรับดูซีรีส์นะครับ ที่ผมใช้ดูเป็นประจำอยู่ มันมีชื่อว่า WeTV นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย WeTV นะครับ พอเข้ามานะครับ มันจะมีซีรีส์แนะนำให้ดูก่อนนะครับ อย่างเรื่องนี้เรื่องอะไรเอ่ย จิ๋วโจวเมืองสวรรค์ ห้าดรุณแห่งฉางอัน แล้วก็นี่เรื่องอะไรเนี่ย อกเกือบหักเพราะรักคุณสามี องครักษ์เสื้อแพร อันนี้จะเป็นซีรีส์ที่เขาแนะนำนะครับ เพื่อนๆมาดูตรงนี้ก่อน ก็จะมีภาคไทยนะครับ เมนูภาคไทย อย่างเรื่องขององครักษ์เสื้อแพรนะ ก็จะมีภาคไทย คนขุดสุสาน สามภพสามชาติ ลิขิตแห่งจันทรานะ พวกนี้เป็นภาคไทย เพื่อนๆลองเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานี่จะมีซีรีส์เพียบเลยครับ เพื่อนๆชอบเรื่องไหนก็จัดได้เลย ปรมาจารย์ลัทธิมารหลายคนคงจะชอบนะครับ มีเวอร์ชั่นนี้ด้วยนะ เป็นอนิเมะ นี่เลยเรื่องนี้ผมชอบครับ สยบฟ้าพิชิตปฐพีนะ มีทั้งเวอร์ชัน1แล้วก็เวอร์ชัน2เรื่องนี้ใครชอบบ้างเอ่ย ฝันคืนสู่ต้าชิง องค์ชายอะไรเนี่ย องค์ชาย13 ใครเป็นแฟนๆขององค์ชาย13ครับ ดูกันหรือเปล่าเอ่ย ฝันคืนสู่ต้าชิง อ้าวมาแล้วครับ ท่านอ๋อง ท่านอ๋องมี ท่านอ๋อง1แล้วก็ท่านอ๋อง2นะครับ ท่านอ๋อง8 ใครชอบท่านอ๋อง8บ้างครับ ดูเรื่องนี้เลย มีหลากหลายเลยครับ นี่ กระบี่เทพสังหาร หอสดับหิมะ โอ้เยอะแยะมากเลยครับ ถัดมานะครับ มาดูในเรื่องของเมนูละครไทยกันหน่อย นี่ของช่อง3ก็มีนะครับ อกเกือบหักแอบรักคุณสามี มีหลากหลายเรื่องเลยครับเพื่อนๆ นี่ของช่อง3ทั้งนั้นเลย แต่ผมไม่ใช่แฟนของละครช่อง3นะครับ หัวใจจะวาย อ้าว นี่อะไรเอ่ย เอาเป็นซีรีส์สาววายครับ ใครเป็นสาววายเอ่ย ระวังเลือดหมดตัวนะครับ เรื่องนี้ My Engineer มีช็อป มีเกียร์ มีเมียหรือยังวะ สาววายจัดเลยครับเรื่องนี้ อันนี้อะไรเอ่ย คอยฮักเจ้าเรารักกัน รักของพี่เกิดที่เซเว่น โอ้เยอะเลยครับ นี่ละครไทย เยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อนๆ อ่ะเมีย 2018 ก็มี ล่าก็มา หน้ากากแก้ว ต่อไปครับ สายซีรีส์มานี่เลย สายซีรีส์ ซีรี่ย์จีน โอ้ นี่เลย วังเดียวดายก็มา ปรมาจารย์ลัทธิมาร เยอะแยะมากเลยเพื่อนๆ ดูกันเรียกว่าไม่หวั่นไม่ไหวเลย สายเกาครับ สายเกาพลาดไม่ได้ ซีรี่ย์เกาหลี Memories อันนี้สำหรับสายเกานะครับ วาไรตี้ก็มีนะครับ มาดูวาไรตี้กัน อันนี้เป็นรายการของน่าจะเป็นของเกาหลีนะครับ อ๋อ เป็นแบ็คพิงค์ ตัววาไรตี้นี่ผมยังไม่เคยดูนะครับ มีหนุ่ม อันนี้เป็นหนุ่มเกาหลีแน่เลย สาวๆที่ชอบหนุ่มเกาหลีก็มาดูกันได้เลยนะครับ มีของเด็กด้วยนะครับ ของเด็กน้อย ต่อไปมาดูอนิเมะครับ นี่เลย นารูโตะ เขามีเอาซีรีส์จีนนะครับ ปรมาจารย์ลัทธิมาร เอามาทำเป็นอนิเมะด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูสักหน่อย ความคมชัดนี่ระดับ 1080p ครับเพื่อนๆ มีเลือกได้เลยนะครับ แล้วแต่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้มันจะมี ตัวศัพท์ด้วยนะครับเพื่อนๆ มีอาจจะเลือกเอาเลย แล้วแต่บางเรื่องนะครับ อันนี้มีไทย อังกฤษ มีจีนตัวย่อตัวเต็ม มีภาษาอินโดนีเซีย แล้วแต่บางเรื่องนะครับ บางเรื่องก็มีภาษาไม่เยอะเท่านี้ อันนี้เปิดให้ดูคร่าวๆนะครับเพื่อนๆ มีเยอะแยะมากเลย ดูกันให้ตาแฉะกันไปเลย เมนูภาพยนตร์ ก็มีคลิปสั้น คลิปสั้นก็จะเป็นพวกน้องหมาน้องแมวหรือเป็นคนที่เขาโพสต์เข้าไปนะครับ มีร้องเพลงมีเต้นโชว์ มันมีข้อดีนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะฟังแบบว่าเสียง original อะไรเงี้ย ก็เลือกได้อย่างเรื่องเดียวกันนะครับ เรื่องเดียวกันน่ะจะมีแบบสำหรับคนที่แบบชอบพากย์ไทยก็จะมีเหมือนกัน แล้วก็ ซีรีส์เรื่องเดียวกัน แต่สำหรับคนที่ชอบแบบ original อะไรเงี้ยแบบจะอ่านซับเอาอะไรเงี้ยก็มีนะครับมันเลือกได้เหมือนกัน อันนี้คือข้อดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี เมนูที่แบบว่า ดูต่อ ดูต่อคือเป็นซีรีส์หรือเป็นหนังที่เพื่อนๆเคยดูค้างเอาไว้นะครับ มันก็จะ list รายชื่อมา เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดเข้ามาดูต่อเลย อย่างเมื่อวานนี้ดูค้างไว้ แล้ววันนี้ก็มากดดูต่อ ข้อดีคือมันจะจำให้เลยครับว่าเพื่อนๆดูถึงตอนไหน แล้วมันก็จำถึงแบบว่าเพื่อนๆไปหยุดดูที่นาทีเท่าไหร่นะของตอนนั้นด้วยนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปปุ๊บมันก็เล่นต่อให้ได้เลย อันนี้คือเป็นข้อดีมากเลยครับ อย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลย ตัวนี้มันจะมีสำหรับดูฟรีด้วยนะครับ ดูฟรีเป็นบางเรื่องนะครับ บางเรื่องก็ จะเป็น VIP VIP ก็คือต้องเป็นสมาชิกนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากจะ ดูโฆษณานะครับ ก็อาจจะต้องไปสมัครเป็น VIP หรือว่าเป็นบางตอนที่ เขาสงวนสิทธิ์ไว้ให้ VIP นะครับ มีตัวอย่างไหมเอ่ย เดี๋ยวผมไปหา สักตอนหนึ่ง มี VIP ไหมเอ่ยดูเกาหลี ผมลองดูเรื่องนี้ละกันครับ เรื่องนี้เขาสำหรับ VIP นะครับ เดี๋ยวลองดูเรื่องนี้ครับ เรื่องนี้ก็เหมือนกันครับสำหรับ VIP มาดูที่ภาคไทย อันนี้เน็ตผมช้านะครับ ถ้าใครเน็ตแรงหรือว่ามี Wi-Fi นี่ก็ปื๊ดปัด สำหรับบางเรื่องนะครับเพื่อนๆที่ เขาเปิดให้ดูฟรีได้นะครับ สมมุติว่า ซีรีส์บางเรื่องนะครับ มี 20 ตอน เขาก็อาจจะเปิดให้ดูนะครับ ตอนที่ 1 ส่วนตอนที่ 2 ถึงตอนที่ 20 นะครับ ก็จะสงวนสิทธิ์ไว้สำหรับ VIP ก็ผ่านไปประมาณสัก 1 อาทิตย์นะครับ เขาจะปล่อยอาทิตย์ละตอน ผ่านมา 1 อาทิตย์ก็ตอนที่ 2 ก็ปล่อย อีก 1 อาทิตย์ ตอนที่ 3 ก็ปล่อยอย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่อดใจรอไม่ไหวนะครับ ก็อาจจะไปสมัครสมาชิกได้นะครับ แต่ว่าซีรีส์มันมีเยอะมากเลยครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะเสียตังค์นะครับ ก็สามารถดูได้ ค่าสมาชิกเขาก็ไม่แพงนะครับ สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ 35 บาท ผมเคยเห็นที่ Shopee นะครับ เขาเอาไป flash sale อ่ะ ก็จะเหลือแค่อาทิตย์หนึ่งเหลือแค่ 7 บาท ก็คือตกวันละ 1 บาทนะครับ หรือจะสมัครเป็นรายเดือนหรือรายปีก็ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เอาไว้ดูแก้เหงาแก้เซ็งนะครับสำหรับคอซีรีส์นี่พลาดไม่ได้นะครับ วันนี้ก็มีแอปดีๆนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ มีอะไรเดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับ